สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพราะมหัศจรรย์นะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะเพราะมหัศจรรย์นะคะ มาพบเพื่อนๆในหัวข้อที่ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เจาะรูที่ฝาขวดกับไม่เจาะรูแล้วก็ใส่กระมังนะคะ ใส่กระมังกับไม่ใส่กระมัง ใส่ขวดเล็กกับขวดใหญ่ แล้วก็ตั้งในที่มีพื้นที่แสงน้อยกับพื้นที่แสงเยอะอันไหนนะคะ เป็นจุลินทรีย์ที่สามารถที่จะเป็นเร็วกว่ากันนะคะ ทีนี้ยายก็ได้แนะนำแล้วก็ได้ชี้แจงได้ให้ดูผลการปฏิบัติไปแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไง แต่ณวันนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะยายก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ มาดูนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เขาเป็นกันหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆเขาเป็นกันหมดแล้ว แต่ทำไมตัวนี้เขายังไม่เป็นใช่ไหมคะ ซึ่งทำพร้อมๆกัน แล้วก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมาก เพราะโดนแสงเหมือนกัน ไม่เจาะรูก็เหมือนกัน ใหญ่ ขวดเล็กขวดใหญ่ก็เหมือนกันทำไมเขาเป็น ยังเป็นไม่เท่ากัน ยังเป็นไม่เท่าตัวอื่นเขานะคะ อย่างที่ยายก๊อบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่านะคะเขามีนะคะอาหารมากเกินไป หรือไม่ก็มีอาหารน้อยเกินไป หรือไม่ก็โดนแสงแดดเยอะเกินไปนะคะ หรือไม่ก็ไม่ได้เจออากาศนะคะ บางท่านนะคะที่ทำคลิปก็อาจจะบอกว่าอากาศนี่ถ้าเกิดว่ามีต้องเป็นสุญญากาศนะคะ ไม่ให้มีอากาศ แต่ที่ยายก๊อเจาะรูเนี่ยให้มีอากาศเขากลับเป็นเร็วกว่านะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็ลองใช้วิจารณญาณดูนะคะ หรือเพื่อนๆลองไปทำดูก็ได้นะคะ อันนี้นะคะสำหรับไอ้ตัวที่ยังไม่เป็นยายก๊อก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำวิธีการแก้ไขว่าจะทำยังไงนะคะ ให้จุลินทรีย์ที่สังเคราะห์แสงที่เราทำไปแล้วที่ยังไม่เป็นอ่ะกลับสามารถแก้ให้แดงให้เป็นได้นะคะ เราก็มาดูกันนะคะ เดี๋ยวยายก็เก็บออกมานะ ไอ้ที่เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ที่กำลังจะเป็นแล้วก็สามารถที่จะเอามาทำได้นะคะ เพื่อนๆเรามาแก้ไขกันนะคะ ว่าเราจะทำยังไงดี มันก็มีหลายๆวิธีในการทำนะคะ แต่ว่ายายก็จะแนะนำวิธีแล้วก็ปฏิบัติให้ดูในบางวิธีเท่านั้นนะคะ นะคะ แล้วเราก็จะมากรอกใส่ขวดเหมือนเดิมนะคะ อันที่แดงยังไม่ดีก็เหมือนกันค่ะ อันที่แดงยังไม่ดีแล้วก็เอามาทำได้นะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะ ว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ อันดับแรกเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็นะคะ เอาเขาเนี่ยมาเทลงในกระมังนะคะ กระมังนี้ก็เคยทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็เอาออกไปแล้ว เอาใส่ขวดไปแล้วนะคะยายก็ใส่ขวดเป็นขวดเป็นเนี้ยขวดเนี้ยค่ะ พวกเนี้ยค่ะ แล้วก็ได้ใช้แล้วนะคะ ทีนี้อันนี้ก็จะเอามาผสมใหม่นะคะ เพราะว่าเขายังไม่แดงนะคะ เทออกมาก่อนนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เขย่าก็ได้นะคะ ก็เราเขย่าน้อยไปก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราเขย่าบ่อยนะคะ เขาก็จะเข้ากันมากขึ้นนะคะ แล้วเขาก็ จะเป็นง่ายขึ้น อย่างที่ยายก้อเคยบอกนะคะ ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของยายก้อนี่ใส่อะไรไปบ้าง ก็คือใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่ ใส่ปลาร้าถั่วเหลือง ใส่กะปิถั่วเหลืองนะคะ ใส่ซอสถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็ใส่ อันแรกอะตัวแรกเนี่ยไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ แต่ตัวที่สองใส่ผงชูรสนะคะ ตัวที่สองใส่ผงชูรสนะคะ ตัวที่สองครั้งที่สองที่ทำอะค่ะใส่ผงชูรสก็คือตัวนี้ <coughs> ที่ยังไม่เป็นนะคะ แต่บางอันเป็นแล้วนะ นี่บางอันเป็นแล้วนะคะ ก็ลองดูนะคะ เราจะมาแก้ไขกัน ว่าจะทำแบบไหนดีนะ เทให้หมดเลยค่ะ เทผสมไปเลย อันแดงไม่สวย ถ้าเราอยากแก้ใหม่แล้วก็สามารถทำได้นะคะเพื่อนๆ ให้มันแดงสวยกว่านี้สามารถแก้ได้นะ แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เทใส่รวมกันในกระมังเลยค่ะ อันนี้ที่ยายก็ทำคลิปความแตกต่างระหว่างการทำในทั้งที่แบบว่าเจอแสงแดดรำไรและเจอแสงแดดเต็มๆนะคะ แล้วที่ใส่ขวดเล็กขวดใหญ่ใส่ขวดที่เจาะรูหรือไม่เจาะรูแล้วใส่ในกระมังหรือกล่องโฟมอันไหนเป็นเร็วกว่ากันนะคะยายก็ทำไปแล้วนะ ในคลิปที่ผ่านมาเพื่อนๆไปดูได้นะคะ เอาละค่ะ ก็จะใส่ให้หมดเลย ถ้าเราทิ้งไว้ไปเรื่อยๆเขาก็แดงค่ะเพื่อนๆ แต่ทีนี้แบบว่าถ้าเราแบบว่าไม่อยากรอแล้ว อยากจะใช้เขาแล้ว เราก็มาเปลี่ยนแบบนี้เลยนะคะ เราก็มาเปลี่ยนแบบนี้เลยนะ อ่ะ ทีนี้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือนะคะ จะมีเนี่ยค่ะ ผงชูรสค่ะเพื่อนๆ ผงชูรสใส่ลงไป ตัวนี้น้ำก็ประมาณ6 ลิตรอะ6 ลิตรเนี่ยเราใส่แค่ผงชูรสประมาณ3ช้อนโต๊ะก็พอละ นะคะ เราอย่าใส่เยอะเกินไปนะคะเพื่อนๆ ถ้าใส่เยอะเกินไปก็ เขาก็จะจุลินทรีย์เขาก็ไม่เดินอยู่ดีนะคะ นะ ใส่ ประมาณ3ช้อนโต๊ะเนาะ1 2 3ถ้าเกิดว่าใส่เยอะไปเนี่ยจุลินทรีย์เขาก็จะมีอาหารมากเกินไปและอาหารนี่แหละค่ะจะเป็นตัวกินจุลินทรีย์เพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะเป็นตัวที่เล็กมากเลยค่ะแล้วเขาก็ คือต้านทานตัวอะไรที่ใหญ่ๆก็ ไม่ไหวนะคะถ้าเขายังไม่แข็งแรงเขายังไม่เป็นเนี่ยนะคะเราก็ไม่สมควรที่จะใส่เยอะนะคะทีนี้ก็คนค่ะเพื่อนๆ คนให้เข้ากันนะคะ ตัวนี้ที่ยายก็ทำยายก็ใส่เปลือกไข่ไปด้วยนะคะเพิ่มแคลเซียมไปด้วยนะคะเมื่อแคลเซียมตัวนี้นะคะ ไป ผสมกับพวกฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดเนี่ยก็จะเป็นแคลเซียมโบรอนซึ่งพืชเนี่ยต้องการมากทำให้ขั้วเหนียวติดดกนะคะติดดกติดนานนะคะแค่ตัวนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียวนี่ก็ทำให้ขั้วเหนียวติดดกแล้วก็ทนนะคะแล้วก็ ดอกนานดอกดกนะคะ ทีนี้นะคะก็ คนเสร็จแล้วนะคะพอประมาณให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ใส่ในขวดเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆถ้าเป็นขวดเจาะรู เป็นขวดเจาะรูเดี๋ยวก็จะใส่ ขวดที่เจาะรู นะคะ ขวดที่เจาะรูนะคะเพื่อนๆนี่นะ แล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่ม ที่ไม่เจอแดดมากอะค่ะ ใส่ไม่ต้องเต็มนะคะให้เขามีอากาศ นะคะแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ทำให้ดูนะคะเพราะเขาเพิ่งทำยังไม่ถึง12วันเลย นะคะแล้วก็ใส่ขวด นี่นะคะ ตัวนี้ยายก็ลืมบอกไปนะคะยายก็ใช้น้ำประปานะ ใช้น้ำประปาที่ หมักไว้ที่ทิ้งไว้2วันนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาแต่น้ำประปาเนี่ย นะคะเขาทำการฆ่าเชื้อหลายๆอย่างไว้แล้วนะคะทำปรับสมดุลของน้ำไว้แล้วแล้วก็เรียกด้วยคลอรีนแต่เขามีคลอรีนเท่านั้นเองนะคะตัวนี้เราต้องมาพักให้เขาคลอรีนเขาเจือจางลงไป2วันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำพวกน้ำคลองพวกน้ำบาดาลพวกนี้นะคะเราจำเป็นจะต้องพักน้ำไว้เหมือนกันเพราะว่าเขามีเชื้อที่ยังไม่ได้ผ่านการปรับสมดุลนะคะที่จะเอามาทำเราก็ต้องเอามา เขาเรียกว่าอะไรเอามาพักน้ำไว้เหมือนกันนะคะเราก็จะตั้งเอาไว้นะคะในที่ที่มีแสงแดดส่องถึงบ้างไม่ส่องถึงบ้างนะคะแล้วตัวนี้นะคะเดี๋ยวก็จะไปใส่ไม่ใส่หมดนะ ยายก็จะใส่กระมังแบบนี้ค่ะแล้วก็ตั้งเอาไว้ในที่แดดส่องถึงบ้างแดดส่องไม่ถึงบ้างนะคะตัวนี้นะคะแล้วทีนี้เราก็จะมาดูกันว่า เมื่อทำไปแล้วเนี่ยยายก็จะมาให้เพื่อนๆดูอีกทีว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะกับการทำที่แบบว่าใส่ขวดที่เจาะรูกับไม่เจาะรูนะคะเมื่อเรามาแก้ด้วยผงชูรสนะคะแล้วก็ใส่ขวดแล้วก็ใส่กระมังนะคะจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ ทีนี้ แล้วก็ยายก็จะปิดด้วยพลาสติกนะคะเพราะว่าเห็นไหมคะแมงวันบินว่อนเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีไข่อยู่ที่ไหนแมงวันเขาก็ชอบอยู่ที่นั่นนะคะ ตรงนี้นะคะ วิธีการใช้ก็ ยายก็ใช้แล้วนะคะใช้กับถั่วนะคะตอนนี้ยายก็จะให้ดูถั่วที่ยายก็เพิ่งอัปเดตให้เพื่อนๆดูไปนะคะเพิ่งจะเขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่งจะใส่นมนะคะเพิ่งจะให้เขาทานนมแล้วก็จุลินทรีย์เปลือกไข่ไปนะคะแต่ยังไม่ได้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่งจะใส่วันนี้แต่ไม่ได้ให้เพื่อนๆดูนะก็คือเพิ่งจะใส่วันนี้ค่ะดูนะคะอันนี้ถั่วไร้สารนะคะ เพื่อนๆถั่วไร้สารนะ ที่ก็ทำให้เพื่อนๆดูนะที่ก็ทำไปแล้วนะอันนี้คือถั่วไร้สารนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ถั่วไร้สาร ที่กำลังเริ่มเป็นนะ ยายก็เพิ่งใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปวันนี้นะคะ ยังเพิ่งจะใส่ไป เขาก็จะได้กินวันนี้ขั้วเขาก็จะติดนานขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะ นะคะ ไม่หลุดร่วงง่ายนะคะ ตรงนี้อีก เดี๋ยวก็จะเก็บพรุ่งนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ยายก็จะเก็บพรุ่งนี้นะคะ เก็บอันไหนแก่ก็เก็บอันไหนคือเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวค่ะก็เก็บนะคะพอโตเต็มวัยแล้วก็จะเก็บนะ นี่นะคะเขาก็เริ่มเป็นนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวเล็กของเขาเป็นต้นเล็กของเขาที่แบบว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ยายก็แยกออกมาปลูกใส่ตะกร้าเพื่อเสียดายพันธุ์นะคะไม่อยากให้เขาเสีย นะคะ อันนี้นะเนี่ยค่ะ ทีนี้ก็เพื่อนๆคะยายก็ให้เพื่อนๆดูอย่างนี้นะคะนี่ก็คือผลของการทำไร้สารนะคะแล้วก็ ผลของการทำแล้วก็ใช้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ซึ่ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะเป็นพระเอกมากๆเลยค่ะ สามารถใช้ได้กับพืชพันธุ์ทุกอย่างนะคะ ก็สามารถที่จะมีประโยชน์มากเลย โดยเฉพาะให้ไนโตรเจนสูงมากนะคะ แล้วก็มีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ย มีสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเราใช้แค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียวนะคะ ใส่อาทิตย์ละครั้ง ใส่อาทิตย์ละครั้ง พืชเราก็จะทนโรคทนแมลง แล้วก็จะสมบูรณ์ดี ใบเขียวสดนะคะแล้วก็ทานได้โดยไม่มีสารเคมีนะคะสำหรับวันนี้นะคะยายก็นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพาะมหัศจรรย์ด้วยนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขร่ำรวยแข็งแรงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายสวัสดีแล้วก็ลาก่อน